บ้านทาวน์เฮาส์นวมินทร์90แล้วครับ หลังนี้แม่งแบบ โคตรมันอ่ะต้องบอกว่า น้ำตาแทบไหลเลยคือใช้เวลานานมากตั้งแต่ขายมาแล้วก็ คือไอคำว่านานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราใช้เวลาขายนานนะแต่ว่ากว่าจะได้โอนแม่งโคตรนานเลยคือ เล่าให้ฟังแต่ต้นก็คือหลังนี้ผม รับมา ช่วงเดือนกรกฎาคมประมาณปลายเดือนประมาณวันที่20กรกฎาคมปี63เราใช้เวลาขายประมาณ1เดือน ประมาณปลายเดือนสิงหาเนี่ย เราก็ขายได้แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะประมาณ29สิงหาลูกค้าซื้อเรียบร้อยแล้วก็ ทำการกู้ธนาคารผ่านเรียบร้อย ติดอยู่ตรงที่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ย เขา อยู่ที่เยอรมันแล้วเป็นช่วงโควิด การหาเที่ยวบินกลับมาโอนเนี่ยใช้เวลานานมาก ต้องบอกว่าใช้เวลานานนานนานมากคือ ไหลไปจนถึงเดือน พฤศจิกาปี63เลยคือใช้เวลาแบบ2เดือนเลยกว่าที่จะบินเข้ามาได้นะครับผมจำได้ว่าเป็นวันที่20พฤศจิกาปี63พอมาถึงก็ ไม่สามารถมาโอนได้นะเพราะว่าเราต้องกักตัวก่อนนะมันเป็นกฎหมายช่วงโควิด ผู้ที่เข้ามาในประเทศก็ต้องกักตัว14วัน14วันก็เลยนัดโอนเป็นวันที่7ปัญหาอยู่ที่ว่าพอใกล้จะถึงวันที่7แล้ว ทางธนาคารแจ้งมาว่า ดอกเบี้ยที่ผู้ซื้อยื่นเรื่องเนี่ยมันหมดอายุวันที่30พฤศจิกา อ้าวคราวนี้ก็โอนไม่ได้ถูกเลื่อนจากวันที่7ธันวาเนี่ยครับถูกเลื่อนไปเป็นวันที่17ธันวาโอ้โหเล่นเอาแบบ เลื่อนมาเป็นอาทิตย์เลยเพราะช่วงโควิดเนาะต้องเราก็เข้าใจแล้วธันวาปี63เนี่ยโควิดก็จะเข้ามาอีกรอบนึง ในไทยเนาะ ลูกค้าก็เริ่มเครียดเหมือนกัน พอถึงวันที่17ธันวาก็เตรียมตัวกันไปโอนเรียบร้อยแล้วที่ กรมที่ดินเบ็ดเสร็จแล้วโอนไม่ได้ครับ น้ำตาตกเลย เคสนี้มีการเซ็นมอบอำนาจในการโอนเพราะว่าผู้ขายคนหนึ่งอยู่นครพนมมาไม่ได้ไม่สะดวกมา ก็เลยเซ็นใบมอบอำนาจมาให้ทางกรมที่ดินเขาแจ้งว่าลายเซ็นไม่เหมือน แต่ผมไม่ได้โกงนะ <laughs> ผู้ขายขายจริง ก็เลยคุยกันว่าวันนี้ทำอะไรกันไม่ทันละตัวธนาคารก็ไม่ทันอะไรก็ไม่ทันละต้องเลื่อนไปเป็นวันจันทร์เพราะว่าวันที่17ธันวาคมเนี่ยตอนนั้นมันเป็น รู้สึกว่าจะเป็นวันศุกร์โดยเรา ป้องกันความเสี่ยงด้วยการให้ผู้ขายอีกคนหนึ่งที่อยู่นครพนมเนี่ยครับ นั่งรถมาวันอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็จะมาโอนพร้อมกัน แต่พอถึงวันจันทร์จริงๆคราวนี้ธนาคารมีปัญหา โอ้โหเชื่อไหมว่าปัญหาที่แบบไม่เคยเจอจริงๆก็คือในส่วนของตัวเช็คอะครับมันต้องตีใหม่มันต้องขอเซ็นอนุมัติใหม่ แต่ ผู้ขายมาแล้ว มาถึงกรุงเทพแล้วแล้วเขาลาหยุดมาเขาใช้เวลาเขาอยู่นานไม่ได้ โอ้ก็เครียดตอนนั้นเครียดกันทั้งผู้ซื้อผู้ขายเครียดกันทุกคนเลย ก็เลยออกแผนการกันมาว่า ให้ผู้ขายที่มาจาก นครพนมเนาะเซ็นใบมอบอำนาจต่อหน้าเจ้าที่พนักงานมีไว้รอเลย เพื่อที่จะทำการโอน นัดถูกเลื่อนมาอีกทีเป็นวันที่ 28 ธันวาคม ผมก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาตีเช็คนานขนาดนั้น <laughs> แต่เราก็เข้าใจแหละช่วงโควิดธนาคารก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งธนาคารโทรมาวันที่ 25 ธันวาคมปี 63 ว่าตัวเนี้ยสัญญาการกู้เนี่ยมันเกิน 3 เดือน มันต้องขอใหม่ โอ้โหแม่เจ้าแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายกันแล้ว ต้องบอกว่าผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจ เกือบจะไม่ได้โอนกันแล้วตอนนั้นเกิดมีการเปลี่ยนแปลงกันเกือบจะ ไม่มีการซื้อขายและ แต่ว่าก็คุยกัน จนไปด้วยกันได้เนาะเสร็จนัดเป็นวันที่ 30 ก่อนถึงวันที่ 30 ธันวาคมปี 63 ธนาคารโทรมาว่า ทำไม่ทัน สุดท้ายเคสนี้มาจบที่วันที่ 8 มกราคมปี 64 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่า ปาไปครึ่งปีเลยแต่ใช้เวลาขายแค่เดือนเดียว โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีสตอรี่อะไรแปลกๆก็จะเอามาเล่าให้ฟัง คลิปนี้สวัสดีครับ